โคตรจ้าบเลยครับผม หนึ่งจุดเก้า L D A ปี สองพันสิบเก้า ฉลามบกเบิ้งที่หลังเครื่อง โอ้โห หอยใหญ่พ่อโอ้โห เซรามิกแล้วมั้ง งานเซรามิกหรือเปล่า จบศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ปีแรกงวดผ่อนหกพันครับผม หลังจากนั้นผ่อนหมื่นนิดๆ เป็นตัวยกสูงนะครับ จัดทรงยีราฟครับผม โคตรหล่อหล่อจริงๆกันนี้รอโพดรอโพรอบอกโม่บักแตง ตัว L D A นะครับผม ไม่สามมือโล่หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ ดูดิ เดิมสนิทครับผม จอยจากโรงงาน มาพร้อมกับนี่นี่ อยากจะโชว์ อยากจะโชว์อาจารย์มือกล้องเดินถอยหลังไปนะครับ ระวังติดฝา โอ้โห สุดจริงๆ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่วนลดอีก สองหมื่น บาท แคปหน้าจอเสี่ยยะมารอรอซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ กด add ไลน์เสี่ยยะมา มีแอดตำนา Y A A เก้าสี่ห้า